I am finally free. Run away, run away. I'm attack. Run away, run away. Go chase yourself.
เยอะครับ เนี่ยถ้าพังนี่เดี๋ยวก็พอแล้วฮะ น่าจะได้เยอะแล้ว อ้า พูดแต่ไม่ทันขาดคำเลยฮะ พังแล้วฮะ โอเค เก็บ อืม มาชิมหน่อยซิ อือหือ โอ้ อย่า นี่เป็นการเพิ่มประชากรนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะพุ่งขึ้นเลย โอเค เพิ่มประชากรต้นไม้นะครับ อ่า นี่ครับ แกะตัวนี้ฮะ มันจะดรอปวูครับ ขนแกะมาให้ แต่มันไม่ท้าเราสู้ เพราะว่าเราตายหมดแล้ว โอเค โซโลอาร์คชอบเกิดแถวบ้านผมนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกัน เจอกันแน่ โซโลอาร์ค โอ้โห <laughs> มันมา มาชุมนุมอะไรกันนะ บ้านผมมีอะไรน่าชุมนุม โอ้โห เหลือเฟือครับ น่าจะเสร็จนะฮะ โอ้โห สับประสัตว์เยอะ ไม่ใช่ สับปะมอน <laughs> สับปะมอน สับปะมอนนี่เยอะจริงๆอะ เอา โอ้ย เวรกรรม <laughs> เดี๋ยวไปทำขวานก่อนนะครับ วิ่งเข้าบ้านก่อนเลย ทำขวานก่อน แล้วก็มีปลาตีน <laughs> ผมเรียกว่าปลาตีนนะ มันไม่คล้ายปลาตีน นี่ครับ ทำขวาน ขอใช้ขวานเหล็กแล้วกัน น่าจะเร็วนะฮะ ขี้เกียจใช้หินแล้ว ใช้ขวานเหล็กไปเลยครับผม เฮ้ย ตัวนี้ สไปซ์ใช่ไหม ใช่สไปซ์อะ สไน สไนวี่ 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 อ๋อ สไนวี่ โอ้โห โปเกมอนในภาค อ่า โปเกมอน เอ็กซ์ วาย ครับ ใช่ เอ็กซ์ วาย ไม่ใช่อะ เอ่อ โปเกมอน Black and White ใช่แล้ว Black and White เนี่ย เป็นตัวเลือก เริ่มเล่น เริ่มแรกของ เอ่อ เทรนเนอร์ มือใหม่อย่างคนที่เข้าไปเล่นในเกมนะ ก็เดี๋ยวเจอกันแน่ครับ เกม อ่า โปเกมอน โปเกมอน อ่า Black ภาคสองฮะ Black สอง Black เวอร์ชันสอง เดี๋ยวผมเล่นแน่นอนนะครับ ช่วงนี้นี่ไม่มีอะไรเล่นโปเกมอนดีกว่า Minecraft ก็ Minecraft Pixelmon โปเกมอนก็ โปเกมอน <laughs> เออ โปเกมอนคือโปเกมอนนะ คือส่วนใหญ่ก็ ไม่มีอะไรทำนะ เล่น อุ้ย อุ้ย ดีนะตกน้ำ ตกใจเลย เล่นพวกนี้นะ ไม่มีอะไรทำแล้วผม ผมไม่ค่อยอยากเสียตังค์กับเกม เกมใน Steam เท่าไหร่นะ แต่ถ้า ถ้า อ่า อ่า เอาไงดีฮะ อยากให้ผมเล่นก็ Subscribe กันเยอะๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ลองเล่นกันหน่อยแบบพวก ยิงกันมันๆอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ผมก็เล่นหาเล่นเกมแบบไม่รุนแรงไปก่อน เกมสร้างบ้านอย่าง Minecraft อะไรอย่างงี้นะฮะ เอสร้างกันต่อ ยาวๆ <laughs> บ้านมันเฟี้ยวอย่างงี้นะ สองชั้นแล้ว อีกสองขอเป็น ไอ้นี่แล้วกัน อันนี้เก็บไว้เผาดีกว่า เก็บไว้ใช้ ต่อ <laughs> อีกสองขอเป็นไม้ขาวดีกว่าครับ นะไม้ขาวนะ ข้างบนนะ ตัดไม้ขาวดีกว่าครับผม ตัดไม้ขาว ก็ไม่มีเพื่อนมาเล่นมันก็เหงาเงาอย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นไรครับ เล่นคนเดียวไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่เครียดอยู่แล้วนะ สักหน่อยครับ ยี่สิบแปดจะพอไหม ไม่พอนะ ตัด เดี๋ยวไปตัดเพิ่มครับ เคลียร์ตรงนี้หน่อยฮะ ไม้ขาวเยอะจริงๆอะ ขอสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปหาที่ที่มันไม้ขาวชุกชุม ดีกว่าเยอะเลยนะครับผม เย้ อืม อันนี้ตัวอะไรฮะ อ๋อ ตัวไอ้นั่น <laughs> จู สโลโพก อืม เฮ้ย ถ่ายรูปหน่อยครับผม <laughs> โครงสร้างบ้านของเรา <laughs> ถ่ายรูปหน่อยนะ <laughs> มาครับ อ่า ขอปรับเป็น shader หน่อยนะครับผม ปรับเป็น เจ้านี่จะเป็นไงฮะ มันจะมืดไปหรือเปล่าครับผม เออ อันนั้นเป็นขีดอะไรนะ อ๋อ แสงจากอันนี้ โอ้โห ไม่แจ่มฮะ My Cloud เป็นไงครับ My Cloud นี่คือเหมือน shader เมฆนะฮะ ก็ Summer Sunset ครับ แสงนี่จะแรงในตอนเช้า อันนี้ฮะ Sonic Earth ครับ Sonic Earth ก็มืดอยู่เลยฮะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ก็ใช้ Sonic Earth ดีกว่า ถ่ายตอนเช้าแล้วกัน โอเค มาต่อ ปรับเขาให้ ห้าสิบสอง ครับ พอไหม พอไหม <laughs> อยากมืด Sonic Earth นะ ถ้ามืดต้องใช้ นี่ดิ ถ้ามืดต้องใช้ Sonic Earth ครับผม ไม่ต้องปลูก ไม่ดิ ไม่ต้องปักทอส ใช่ อุ้ย เสียวตก อืม ตกใจนึกว่าใคร เงาตัวเองอะ อื้อหือ เป็นบ้านที่แบบว่า เฟี้ยวก็ไม่เฟี้ยวนะ จะพอไหม พออยู่แล้ว ปึ๊บ โอเค ฟึบมืดหามืด เวลามืดต้องอย่างนี้โอ้โหเดินไปไหนก็สว่างครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอ๊ะทำไมหลังคามันแปลกๆ โอเคครับ อืม <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะ ต่อไปครับคือเดี๋ยวเราต้องทำทอสครับผม เฮ้ยตัวอย่างอ่ะตัวเบลเลอร์เลย <laughs> ตัวเบลเลอร์เลยมันนอนทำอะไรแถวนี้นะ ลงก่อนนะผม ตัวเบลเลอร์เลยนะ เนียสล่างสอง ไอ้มันมาทำอะไรแถวบ้านผมเยอะแยะ ไม่ให้เข้า โอเคยืมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอทำทอสก่อน ทำทอสครับ จัดมา นี่โคครับชึบได้สิบเอ็ด ไม่พอครับ ทำเพิ่มอะ ฟึบยี่สิบเจ็ดอะโอเคพอครับ ประมาณนี้น่าจะพอเลยนะครับผมโอเคปรับเป็นปกติแล้วกันก่อนจะเช้าเดี๋ยวมันจะแหลกกันซะก่อนนะ โอเคครับลื่นปื๊ดอ่ะอุ้ยอุ้ยเฮกดีร่างสองครับ เฮกดีร่างสอง เฮกดีร่างสองครับผม ชื่อ Cloud Dart Cloud Dun Cloud เอ่อดันดันหรือดาร์เนี่ยนะ อันนี้ ไฮเปอร์โน โอเคครับ ก็มาปัก นี่เลยเหมือนการบูชายันบ้าน ปึ๊บ ปึ๊บปักรอบๆครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ เว้นบล็อกครับปักแบบเว้นบล็อกนี่ มันเกิดแถวนี้แหละฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องไปอ่านใน Pixelmon Wiki แล้วว่าอัปเดตเนี่ยมีตัวอะไรมาใหม่บ้างนะครับ แล้วก็จะไปดูพวกโปเกมอนหายากอย่างลูคาริโออะไรเงี้ยใครรู้จักโปเกมอนอะไรหายากๆก็ได้ดูคลิปผมก็ ทำอะไรกันวะ <laughs> ก็ บอกกันด้วยนะครับผมใต้ล่างคลิปนี้เลยครับแสดงความคิดเห็นมาเลยแล้วก็กดไลค์อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ โอเคก็ได้ประมาณนี้แล้วเว้นปุ๊บ ปุ๊บ โอเคข้างบนจะได้สว่างสว่างครับผม ดูว่าสร้างบ้านไวนะ โอเคเหลือห้าอันครับ โอเคยังเหลือไว้ให้ปักข้างบนนะครับผมไอ้ข้างบนไม่ต้องปักแล้วแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วผม เฮ้ก็เหลือหน้าบ้านนะเดี๋ยวต้องทำรั้วนะครับ ไม้เหลือสี่นะเอาข้างๆนี่เป็นสีดำดีกว่าไปเอาดาร์กวูดมา ไปปิกาจูป่ะอ๋อปิกาจูครับไม่เป็นไรเรามีแล้วแต่ว่าถ้าไรจูเนี่ยหินเรืองแสงเนี่ยเราต้องไปหาหินเรืองแสงไม่รู้หาที่ไหนฮะ ก็เล่นๆไปเดี๋ยวก็เจอเอง เอานี่มาทำไมเก็บไปครับ อันนี้ขอเป็นสติ๊กแล้วกัน โอเคก็ สักสองพอ ก็เดี๋ยวเอาไปปักในบ้านครับผม สิบเอ็ดอันไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามานี่กันเลย ฟึบ โอ้ย อย่างเยอะเลยครับผม นี่ฮะ อย่าไปยุ่งอะไรกับบ้านอ้วนนะเฟ้ย มันทำอะไรกันครับอ๋อมันมันตีกัน ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เออ ปึ๊บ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 โอเค โอ้โหเหลือเฟือครับ ตีกันแต่เช้าเลยนะแถวนี้ อันนั้นอะไรฮะชฉลามบุก ฉลามบุก <laughs> ฉลามบุกครับโอ้อย่ามาทำอย่ามาบังข้าวฉัน อืมมันทำกันอีกแก เซ็งเป็ดนะ อืมรู้สึกว่ามันเริ่มสปอนมาเรื่อยๆนะ ลาพาร์ทเนี่ยยังไม่สปอนเลยฮะรอลาพาร์ทนั้นก็มีฉลามนะฮะ ลาพาร์ทถ้าขอให้มันสปอนแถวนี้ฮะ จะจับไปหาไคโอก้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ถึงแล้วครับอีกนานเนี่ยเราต้องเก็บเวลโปเกมอนของเราให้โหดๆก่อนครับ อย่าง ชาเมลอนเนี่ย ผมจะเก็บให้มันเป็นอ่า ชาลิซาหรือลิซาดอนนั่นเองนะครับผม วิไม้ดำหมด โอเคไปเก็บไม้ดำกันต่อครับ ลืมไปเลยแล้วคิดก่อนนะจะทำอะไรนะ อ๋อกระจกครับผมเรามีลาพิษมาใช่ไหมเอากระจกสีฟ้าแน่นอน อืมกระจกแล้วฮะ อืมเดี๋ยวค่อยเตรียมทรายที่หลังครับทำทีละอย่างก่อนอย่าทำอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะครับผม หิวพอดีเลย ปลามีอยู่ไหมเอาปลามากินก่อนครับ drop จากอ่า อะไรอ่ะเอ้ยบล็อกอันนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือหินไอ้นั่นแน่นอน นี่ครับผมมันคือ Life Stone Life Stone Chair คือมันเอาไว้ใส่ป่ะครับไม่ได้ใส่ด้วยนะมันไม่ใช่เครื่องประดับ เอาไว้ทำอะไรอะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับผม โอ้โหเจอครับเจอโดยไม่รู้ตัวมันอยู่กับ มันอยู่บนต้นไม้นี่เอง โอ้โหนี่ก็ตัวเล็กเจอตัวเล็ก <laughs> โอเคครับไปหาต่อ อืมหรือเราจะเอาเป็นไม้ขาวดีครับผม ยังไงดีอะ โอเคเวลากินกันต่อครับเจอทีนี้ตกใจเลย ไม่กินกันเลยนะครับผม ส่วนใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเกี่ยวกับแนวพวก gameplay หรือเกม อืมปกติปกติอะครับผมไม่อะไรมากนะฮะ ก็ พิมพ์บอกกันได้นะครับผมส่วนแฟนพงแฟนเพจก็ยังไม่มีหรอกฮะ รอเวลาไปก่อนนะมันยังไม่ถึงเวลาครับผม <laughs> ผมชอบด้วยผมชอบที่จะทำการ cast เกมนี้นะครับ ก็ช่วยๆกันกด Subscribe กันด้วยนะครับผม จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม จะพยายามนำเสนอให้มันน่าสนใจ โอเค ก็คุยกันต่อเลยครับผม อันนี้แรงบันดาลใจนะ ก็ไปดูอาของช่องของอาพี่ไซเบอร์เขานะ ชื่ออา ไซเบอร์ เกมเมอร์เปล่าไม่รู้นะอ่าน่าจะประมาณนั้นนะ ก็เห็นเขาเล่นนะ เหมือนน่าสนุกดีเลย เอามาลองเล่นดูอะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยนะ แค่ยี่สิบสี่อันก็เหลือเฟือแล้วครับผม ปรับ โอเค เหลือเฟือจริงๆอะ อืม อาบอก คือชื่อในเกมโปเกมอนนี้ก็ ชื่อไม่ค่อยเหมือนกับ ในการ์ตูนเท่าไหร่ การ์ตูนชื่ออาบอก ในการ์ตูนชื่อลิซาดอน ในนี้เขียนชาลิซา คืออะไรอะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยนะ ชาลิซา อุ้ยเช้าพอดีครับผม เราเอามาถ่ายรูปกันหน่อย <laughs> จะไปทำเป็นคลิปภาพหน้าปกนะฮะ อืม เพราะว่าเราใช้ shader เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สวยงาม เอามาดูอย่าง Blue Shader ก่อน โอ้โห <laughs> สีสดใสครับ สดใสจริงๆ แต่ถ้าเป็นนี้มันจะดูสมจริงมากกว่าครับผม นี่เลยฮะ สมจริงจริงๆครับ แชร์เข้าให้ฮะ หรือว่ามันยังไม่ค่อยสวยฮะ เอาสองมุมเลยครับผม สอง part ต้องสองมุม แชร์ไปอีกรูปครับ โอเค ขอบคุณที่ดู <laughs> อะไรวะ คุณจะบอกอะไรวะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ เย้ นี่ฮะ สีสดจริงๆ ตีทิ้งไป โอ้ ช่างมันนะ ไม้เยอะ ไม่เป็นไร เราไม้เยอะ ตีทิ้งครับ ส่วนทรายนี่เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกัน อุ๊เก็บตรงนี้ก่อนนะ เปลือง เปลือง รู้สึกเริ่มงกขึ้นมาครับ โอเคครับผม รู้สึกเริ่มงกขึ้นมา โอเค ปรับเป็นปกติก่อนแล้วกัน อืม คืออาการที่หลายๆคนแหลกนะ อยู่ที่ ซี พี ยู การประมวลผลนะ แล้วก็แรม คือลองตรวจสอบได้เลยนะ ตรง Task Manager นะ เวลาเปิดไอ้ Shader อย่างเงี้ย ก็เปิด เปิดไอ้นั่นดูได้เลยครับ เปิด Text Manager ดูได้เลย ปึ๊บ โอเค อื้อหือ สุดยอดจริงๆฮะ ปักไว้หนึ่ง <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้นะฮะ อื้อหือ สุดยอดครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ถ้ามีงบนิดหน่อยจะเอา glowstone มาทำเป็นเสาไฟฟ้าเป็นหลอดไฟอะไรกลางทางนะฮะ ก็น่าจะ work อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวจะปูพื้นดินรอบๆนี้นะฮะ ก็จะเป็นไว้เก็บพวกเพื่อพวกพืชผักสวนอุ้ยนั่นไงครับลาพาส shiny เอ้ยไม่ใช่ shiny ดิบอสครับ บอสลาพาสครับผม ไม่ใช่ shiny นะฮะ เป็นบอส หรือว่า shiny วะ ไปดูครับวิ่งในน้ำมันจะเปลืองแรงมาก วิ่งครับ วิ่งเกียร์ตะกาย ใช่บอสไหมครับผม บอสจริงด้วยครับผม ลาพาสเวลสี่สี่ฮะ ลาพาสเวลสามหก อุ้ย โอเครู้รู้แหล่งแล้วครับ คือมันจะ spawn แถววัด stun เลยฮะ stun เลยครับ <laughs> stun เลยฮะ ขึ้นก่อนครับ อยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้ย นี่ฮะ ขึ้นมันอย่างนี้เลย ขึ้นมันอย่างนี้เลย หืม อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ โอ้โห นี่มันหลุมดักควายตัวตัวตัวเป้งๆเลยนะฮะ แย่หน่อย แย่หน่อย อืม บ้านนี้สุดยอดเลย เดี๋ยวย้าย home มาไว้ตรงนี้ดีกว่า ลบก่อน ลบก่อน ตั้งค่านี่กดอะไรอ่ะ exit มา mod option อันนี้ไม่รู้ <laughs> mod option คืออะไรไม่รู้นะ option ครับ resource pack ก็ใช้แบบปกติ เอาช้าอีก เดี๋ยวจะผมจะปรับอะไรนะ อ๋อ ใช่แล้วจะปรับ ปรับอะไรนะ อ๋อ B ไม่ใช่ B ดิ M ครับ กด M ใช่แล้ว แล้วก็ waypoint ครับผม home delete ไปก่อนนะ โอเค delete home ไปครับผม ด่าน Y แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเซฟกันตรงนี้เลยครับบ้าน นี่ฮะหน้าประตู <laughs> ไม่แบบไม่จะทำประตูดีป่ะครับ ไม่ต้องทำหรอกนะ home ครับผม อ่า สีสีน้ำตาลเหมือนเดิมครับ ด่านไปฮะ นี่ฮะ เป็น home ใหม่ของเราแล้วนะครับผม ส่วน home นั้นเป็น home เก่าครับ เอาเป็น ห้องแห่งความลับแล้วกันนะ ก็ยังไม่ย้ายของนะ ก็เก็บไว้ในนี้บางส่วนนะ ไอ้พวกนี้นี่ไม่ย้ายดีกว่า งบเยอะ <laughs> งบเยอะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำกัน นะ